สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับบ่าวหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาเล่น Mina นะครับผมเคียวนรกนะครับ ดึง ดึงกระชากวิญญาณนะครับสะกดวิญญาณนะครับ ดึงโดนมีตายครับผม ช็อตนี้ใครเห็นก็ว่าตายนะครับ ไม่รู้ว่าตายไม่ตายนะครับ ไปชมในเกมเลยครับ
มาดู rune นะครับ rune ใช้ Golden Body สิบเม็ดนะครับ Spirit แล้วก็ Protect อย่างละ ห้า เม็ดนะครับ ส่วนเม็ดเขียวนะครับใช้เป็น Prowess นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมกันต่อเลยนะครับ ไอเทมของ Mina นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับผม ออกเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม เป็นเซตนี้นะครับ ออกเป็นสามเหลี่ยมนะครับ แต่ว่าถ้าเจอแก๊กหรือว่ากิลเดอร์หรือว่าตัวที่เราต้องออกล้างนะครับ เราก็ต้องออกล้างนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Shield of the Lost นะครับผม คือเราต้องเข้าไปชิดตัวนะครับเนาะ น่าจะใช้ Shield of the Lost น่าจะดูดีนะครับ เดี๋ยวไปดูพลังแฝงกันเลยครับผม พลังแฝงก็จะ นี่นะครับผม เป็นเซตนี้นะครับผม เป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็หลีเลือดนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ Mina โรมมิ่งครับ ยังเล่นได้ไหมครับ เจอกันเลยครับ
เกมแล้วนะครับ อาร์ โอ วี นะครับ อันนี้เราอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Mina นะครับผมโรมมิ่งนะครับผมเคียวนรกนะครับ ดึงดูดกระชากวิญญาณครับ สะกดวิญญาณนะครับ เป็นยังไงนะครับ ลองลองเล่นดูนะครับ แต่เกมนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ ยังพอไหวหรือเปล่าสำหรับ Mina นะครับ เกมนี้เจออ่า sup เป็นกิลเดอร์นะครับ ผมจะออกเป็นล้างสถานะนะครับ ทีผมจะออกอ่าเป็นสามเหลี่ยมนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้ขอออกเป็น ล้างนะครับ มาดูช็อตนี้ก่อนครับ หมุนไปทีนึง เป็นไง เรียบร้อยครับ โดน skill สองหมดนะครับ ผมตายไปนะครับ ป่าจบ ป่าจบบนนะครับ ดึงแดงออกมานะครับ ถ่วงเวลา อ่า เราเก็บสลิมได้นะครับ โดยอเลเตอร์ครับผม ช็อตนี้โซนๆนะครับ เพื่อนเห็นเราหรือเปล่านะครับ เราโซนให้ ดูป่าหรือเปล่าครับ เจ็บนะครับ โอ้ โดน อ้าว ดึงสองครับ ช็อตนี้ ซานี้ทุบไป ว่าไง ครับผมหมุน ช็อตนี้หมุน เอาปลาเขามาเติม หนี โอ้โห ทุบมาที่เราครับ เรียบร้อยเลยครับผม อ้าวดึงสลิมช็อตนี้ อือหือล็อกอเลเตอร์สวยครับผม หมุน หมุน หมุนอีกที โอ้โห เก็บงานครับสวยงามมากครับ carry เราครับไวโอเลสครับกิ้งไปซัดหน้าลูกนี้ ยิงยัดหน้าเลยนะครับผมสองเม็ดครับ สุดยอดครับผม เลือด low แล้วครับ ต้องกลับบ้านแล้วครับ
Retreat! Ultimate is ready.
มาอยู่ในเกมซานีเติมแล้วครับ ดูจาก map นะครับ รอจังหวะ flicker เข้าไปนะครับ ดึงช็อตนี้สองครับ carry หายไปเลยครับผม mage mage มาเติมปลามาเติมเป็นไงเก็บไปสองแล้วครับ โอ้โห ล็อกสวยมากเลเตอร์ ดึงเรียบร้อยครับ อีกนิดไม่รอดครับผม อ่า โอ้โห ช็อตนี้ครับผม ซานิดไม่ตามนะครับผมก็เลือด low นะครับเนาะซานิดก็เล่น safe นะครับช็อตนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ป่าเขารอดไปนะครับผม เอาป้อมเลยครับ โอ้โห โดนหอก จี พี เอส ของสลิมเข้าไป เลือดเหลือแค่สามข้อครับ ไม่ไหวครับ ต้องถอยครับผม ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ กลับบ้านครับผม เติมเลือดครับ ข้างล่างก็นัวเนียกันสนั่นเลยครับ <laughs> ฟอเรติโนกับล็อกซี่นะครับ ช็อตนี้ว่าไงครับ อ่า ป่าเรากำลังเติมนะครับ เห็นแวบๆนะครับ กดล้างไปหนึ่งที ป่ามาสับหายครับ รอ รอ skill ครับ เรียบร้อยเก็บไปสองครับ ไวโอเก็บอีกนิดไปได้นะครับผม เหลือแค่สลิมครับ กันป้อมบนนะครับ ป่าอยู่กลางนะครับ ตอนนี้เห็นแวบๆน่าจะขึ้นมาบนนะครับ แต่เลือดเราไม่น่าจะรอดนะครับ แต่ว่าไล่สลิมไปก่อนครับผมช็อตนี้ โอ้โห ดึงไม่โดนอีกครับ โอ้ป่ามา ล็อกป่า เรียบร้อย อเลเตอร์สวยงามครับ โอ้โห สลิมโดนนี้ได้ ไวโอโดนจับครับช็อตนี้สามหนึ่งว่าไงไวโอไวโอยังยังหลบยังกิ้ง โอ้โห เรียบร้อยครับ สู้ไม่ไหวครับไวโอบอกอ่าดึง อีกนิดช็อตนี้ครับ ได้ไหมครับ โอ้โห โดนหอก จี พี เอส อีกแล้วครับ stun โดยกิลเดอร์แล้วก็จับกดล้างไปหนึ่งทีอเลเตอร์มา ว่าไง ดึงหมุนเรียบร้อยครับ เมจช็อตนี้ครับผม
Ally has been defeated.
อีกนิดหายไปเลยครับผมช็อตนี้ รอคลิปชนป้อมนะครับเข้าเลยนะครับโอ้โหโดนอีกแล้วครับ โอ้โหป้อมยิงครับ ป่าเราหิวหิวจัดครับเก็บ carry ไปได้ครับผมสำหรับ ซานิสนะครับผม late game เราน่าจะแรงนะครับผมซานิสใครก็ได้นะครับผม เราก็น่าจะถึกพอสมควรนะครับผม โอ้โหช็อตนี้ไม่มีล้างครับน่าจะเรียบร้อยอ้าวใครเห็นก็ว่าตายช็อตนี้เอาดึงกลับสกับโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหไวโอช่วยชีวิตครับช็อตนี้ครับโอ้โหสวยงามมากเลยครับ โอ้โหยิงยัดหน้ากิลเดอร์ช็อตนี้ครับ สวยงามมากเลยครับผมไวโอครับ โอ้โหป้อมล่างโดนเนียนครับโดนเนียนยาวๆเลยครับถึงป้อมในแล้วครับ เริ่มเกมกันใหม่ครับตอนนี้อ่าโซนกันตรงกลางนะครับเห็นอีกนิดอยู่ด้านบนแล้วนะครับผมตอนนี้อ่ามีล็อกซี่มากันนะครับโอ้โหไวโอเรียบร้อยครับช็อตนี้ โดนดึงครับ โอ้ไปวันเลยครับตัว damage เรา ต้องโซนกันป้อมนะครับเติมเลือดก่อนครับผม ตอนนี้เราเสียเปรียบอย่างหนักเลยนะครับผมป้อมเราเข้ามาถึงอ่าป้อมในแล้วนะครับผมป้อมด้านข้างสองข้างนะครับป้อมล่างและป้อมบน กันนะครับโซนโซนไปนะครับวิ่งไล่เขาไปนะครับตอนนี้ก็ดูโซนมังกรนะครับเขาน่าจะเล่นมังกร flicker ลูกนี้ ดึงไม่โดนครับโอ้โหช็อตนี้กดล้างไม่ได้นะครับ ยังไม่มาอีกเจ็ดวิเรียบร้อยครับ เอ้า mage flicker ผิดทางครับเรียบร้อยครับอเลสเตอร์จับไวโอยิงยัดครับลูกนี้เสร็จเลยครับผม เป็น kill ของอเลสเตอร์ไปนะครับผม อ่ะมาแล้วครับโซนกันใหม่ครับลุยกันใหม่นะครับผม ช็อตนี้เห็นไวโอจะโดนล้วงครับทุบไปไม่โดนไวโอดึงเรียบร้อยครับ ล็อกเรียบร้อยเอ้ากลายเป็น last shot ไปโอ้ขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยครับไม่ได้ตั้งใจนะครับผมน่าจะเป็นอ่า passive ของ อ่าเกาะไฟนะครับ ตัวระเบิดเลยครับสำหรับป่าเขานะครับด้วงนะครับ อ่าเราเดียงยืนนะครับยืนรับ damage ให้เพื่อนนะครับให้เขาปล่อย skill มาเลยครับ อ่ามาแล้วครับหมุนครับดึงครับดึงสอง flicker หนี ยังรอดครับช็อตนี้ว่าไงนัวเนียกันอยู่ซานิส ไฟโอ flicker หนีมา
An enemy has been defeated.
เออเลย ยิงกลับไปยิง เลือดเราก็ไม่น่าบวกนะครับถอยถอยถอยด้วงมาต้องถอยแล้วครับต้องไปรีเลือดแล้วครับไวโอเข้าบ่อแล้วครับ โอ้โหช็อตนี้สวยงามมากเลยนะครับผม ไวโอก็กิ้งยิงนะครับกิ้งได้สวยนะครับ กิ้งออกข้างนะครับแล้วค่อยเดินไปยิงนะครับนี่เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับผม อย่ากิ้งม้วนไปข้างหน้าโดยตรงนะครับต้องกิ้งออกข้างก่อนนะครับแล้วค่อยเดินไปยิงครับสำหรับไวโอนะครับ
จังหวะนี้ครับโอ้โห
An ally has been defeated.
ยังยืนอยู่ครับยังยืนอยู่เลือดเด้งทีละพันเลยนะครับดูครับ อ้าวอเลสเตอร์ล็อกสวยครับช็อตนี้ไม่มีหมุนอ่าตายไปครับสำหรับกิลเดอร์นะครับ โอ้โหเราก็ไม่รอดเช่นกันครับผม โซนเลยครับโซนสูงนะครับฝั่งเขาก็ตายสองนะครับผมเอามังกรเลยครับ เรียบร้อยครับได้มังกรไปแล้วครับผมตอนนี้ก็อ่า น่าจะโอ้เห็น carry แวบๆครับอยู่ด้านล่างครับเมื่อกี้ครับ อ่าเดินไปหา carry หน่อย อยู่ไหนจ๊ะจ๊ะเอ๋ไม่เจอนะครับอ่ะเอามังกรเลยเอา Dark Slayer เลยนะครับผม น่าจะได้นะครับเขาอยู่กลางสามตัวนะครับ carry ก็น่าจะ warp กลับบ้านแล้วนะครับผมมีอ่าวาเลนติโนไปกันเลนให้นะครับผมมีอเลสเตอร์โซนให้นะครับเราน่าจะอเลสเตอร์กับซานิสนะครับโซนให้นะครับ อ่าโอเคครับไวโอแรงนะครับผมเก็บ อ่าดาเอ้าช็อตนี้ครับดึงโดนปลาว่าไงล็อกอีกที่หายสิครับโอ้โห ปลาหายไปพริบตาเลยครับผมดึงกระชากวิญญาณสะกดวิญญาณจริงๆครับช็อตนี้อ้าวเรียบร้อยครับเมด อีกนิดพ่อมดหายเช่นกันครับ ดึงโดนมีศพครับดึงโดนมีศพช็อตนี้ อ่า buff มังกรเรายิงยิงป้อมครับยิงป้อมครับยิง ยิงโอ้โห flicker เราทำไมเหลือเยอะจังครับ <laughs> เอาคลิปเข้าแล้วครับดันดันล็อก โอ้โหโอ้โหป้อมยิงเกือบตายครับ เหลือข้อเหลือสามข้อนะครับเลือดเด้งขึ้นรัวๆครับร้อยหกสิบร้อยหกสิบครับตอนนี้ อ่ากดล้างครับกดล้างออกแล้วเดินออกมาครับ ช็อตนี้ไม่มีดึงนะครับเราก็เดินวนๆก่อนนะครับวนรับ damage ให้เพื่อนนะครับ อ่ายืนให้เพื่อนนะครับดูดูเลือดเราเด้งรัวๆเลยนะครับ ช็อตนี้ว่าไงล็อก หมุน หมุนเอ้าเลือดเด้งครับผม เก้าร้อยเก้าร้อยโอ้โหเลือดเด้งรัวๆครับช็อตนี้ดึงหมุนโอ้จะเต็มหลอดแล้วครับโอ้เก็บไปห้าครับช็อตนี้สวยงามครับน่าจะจบเกมครับเรียบร้อยครับผมจบเกมแล้วครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ